Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because the sun.
สวัสดีค่ะทุกคน Fernaeng นะคะ ก็วันนี้นะคะ กลับมาเจอกันนะคะกับคลิปแต่งหน้าอีกแล้วนะ ก็คือห่างหายไปนานมากเลยนะคะ ก็คือช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของหน้าร้อนเป็นฤดูของ summer นะคะเฟิร์นก็เลยจะมาแต่งลุคแบบ summer summer แบบนี้นะคะ ให้ทุกคนได้ดูกัน ก็จะได้เป็นลุคแบบส้มๆแบบนี้คือมันน่ารักมากๆเลยนะคะ และจะบอกว่าลุคที่เฟิร์นเอามาแต่งในวันนี้นะคะ คือราคาแค่หลักร้อยเท่านั้น คือทุกคนสามารถแบบไปซื้อตามกันมาแต่งได้เลยนะสำหรับลุคนี้นะคะ จะเป็นยังไงเฟิร์นจะแต่งโดยเครื่องสำอางอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ วันนี้เฟิร์นจะใช้เป็นจูจูเน่ดีดีครีมสูตรใหม่ ตัวนี้เขามีสารสกัดจากดอกดงเบก ซึ่งเป็นราชินีจากเกาะเจจู ประเทศเกาหลี ช่วยซ่อมแซมและบำรุงผิว ทำให้ผิวกระจ่างใส ที่สำคัญนะคะ เขายังช่วยป้องกันแสงแดด มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ป้องกันผิวจากรังสี ยู วี ได้ถึง ห้าสิบ เท่า ปรับผิวเนียนใสได้ถึง สาม เท่าจากสูตรเก่า
มาดูเนื้อครีมนะคะ บอกเลยว่าเขาสามารถใช้ได้ทุกเฉดสี ที่สำคัญยังกันน้ำกันเหงื่อ จะเห็นว่าหลังจากที่เฟิร์นเกลี่ยแล้วจะมีน้ำสีแดงๆออกมา อันนี้จะเป็นสารสกัดจากดอกดงเบกนะคะ อันนี้เฟิร์นลองทาครึ่งหน้านะคะ จะให้ดูผิวที่ใช้แล้วก็ยังไม่ได้ใช้ จะเห็นว่าข้างที่ใช้นะคะ จะดูมีความสว่างกว่าข้างที่ไม่ใช้มาก น่าจะมีความเงาเงาวาววาว glow glow นะคะ แถมผิวยังดูไม่โทรม สามารถกลบขอบตาที่ดำของเฟิร์นได้มิดเลย ราคาอันนี้นะคะจะอยู่ที่ซองละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่น แล้วก็ช่องทางอื่นๆ เดี๋ยวเฟิร์นจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ มาเริ่มเขียนคิ้วกันนะคะ ที่เขียนคิ้วอันนี้เฟิร์นก็จะใช้อันละร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นทั่วไป เฟิร์นจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าผมช่วงนี้เฟิร์นค่อนข้างที่จะเป็นสีน้ำตาลนะ แต่ว่าจะเขียนไม่ได้เข้มมากนะคะ แต่งตาวันนี้นะคะ เฟิร์นจะใช้เป็นของ โฟร์ ยู ทู ที่เขาเพิ่งออกมาใหม่ จะใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ โทนส้ม เฟิร์นก็จะเอาช่องแรกนะคะ เป็นสีส้มที่อ่อนที่สุดนะคะ มาทาเป็น base ก่อน ลุควันนี้นะคะ เฟิร์นแต่งตาค่อนข้างที่จะจัดนิดนึง เพราะว่าอยากให้มันเข้ากับแบบลุค summer สดใสสดใสอย่างนี้ เสร็จแล้วเฟิร์นก็จะเอาสีเดิมนะคะ มาทาที่ขอบตาล่างด้วย ต่อมาเฟิร์นจะแตะที่ช่องที่สองนะคะ สีนี้จะเป็นสีที่ค่อนข้างเข้มมากๆ เฟิร์นก็จะเอามาทาแค่บริเวณหางตานะคะ เฟิร์นก็จะ blend ให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้ตามันก็จะดูเข้มมากๆเลยนะคะ เฟิร์นก็จะมาเพิ่มความอ่อนด้วยการเอาเนื้อ shimmer นะคะ มาทาบริเวณกลางตานะคะ แล้วก็ blend ให้เข้ากันเลย ขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาทำ dolly eye กันนะคะ เฟิร์นจะเอาช่องสุดท้ายที่เป็นเนื้อ shimmer นะคะ มาทาบริเวณขอบตาล่างนะคะ แล้วก็จะเอามาแตะกลางตาด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความวิ้งวิ้งให้กับตาเรา ต่อไปมาเขียนอายไลเนอร์กันค่ะ เฟิร์นจะใช้เป็นของ อีกิป นะคะ อันนี้เป็นหัวเล็กนะคะ เขียนง่าย เฟิร์นก็จะไล่เขียนบริเวณกลางตานะคะ ไปจนหางตาเลย อายไลเนอร์วันนี้เฟิร์นก็จะใช้เป็นของคอร์ดลุกนะคะ อันนี้ก็เป็นแท่งที่เฟิร์นใช้บ่อยมากเหมือนกัน ก็จะมาเขียนบริเวณหางตานะคะ เฟิร์นจะไม่เขียนให้มันยาวมากนะคะ ก็จะเขียนแบบน่ารักน่ารักกรุบกรุบ มาดัดขนตากันค่ะ อันนี้เฟิร์นจะไม่ใช้เป็นของมูจินะทุกคน จะใช้เป็นของ Oriental Princess นะคะ คือเพิ่งได้มา จะบอกว่ามันดัดค่อนข้างดีมากเหมือนกัน มาสคาร่าวันนี้จะใช้เป็นของ Clio นะคะ ตัวนี้เฟิร์นชอบมากทุกคน ใครที่อยากได้แบบขนตาแบบยาวๆงอนๆนะ คือแนะนำมากๆ เฟิร์นเป็นคนที่ไม่ค่อยมีขนตาแต่ใช้อันเนี้ยคือแบบขนตาดูแบบว่าเยอะดูยาวขึ้นมาเลย ปัดแก้มเฟิร์นจะใช้เป็นของศรีจันทร์นะคะ คือตาเฟิร์นมันค่อนข้างที่จะส้มแป๊ดไปแล้วนะ เฟิร์นก็จะเลือกเป็นสีแนวส้มๆชมพูชมพูนะคะ ให้แก้มมันยังดูแบบเออมีความแบบอมชมพูน่ารัก ไฮไลท์วันนี้เฟิร์นจะใช้ของ Essence นะคะ ตัวนี้เขาค่อนข้างที่จะให้ผิวที่แบบฉ่ำๆโกโก้มากๆเลย ปัดตรงจมูกด้วยนะคะ ให้มันแบบพุ่งๆ แล้วก็อย่าลืมตรงปากนะคะ จะได้มีปากกระจับ contour ดั้งกันค่ะ เฟิร์นจะใช้เป็นของ อีกิป นะคะ อันนี้ contour ดั้งได้เนียนและเป๊ะมากๆ จมูกก็คือจะได้เป็นแบบแท่งอย่างนี้เลย ขอนอกใจความส้มนะคะ มาทาปากสีแดงก่ำๆ อันนี้คือเฟิร์นชอบมากนะคะ โรแมนต์เบอร์เจ็ด อันนี้นะคะ คือจะได้ปากที่แบบเป็นแดงๆก่ำๆ แต่ยังคงแบบความแบบสดใสนะคะ เข้ากับลุคนี้มากๆ
โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นลุคแต่งหน้าซัมเมอร์นะคะ ง่ายๆให้ทุกคนได้ดูกันนะ ก็จะได้ลุคออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือแต่งด้วยเครื่องสำอางหลักร้อยนะคะ แล้วก็แต่งง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้แต่งลุคอะไรอีกเนี่ยก็สามารถเมนต์บอกกันมาได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย